โอ้ my god intro นี่มัน
ขอคิดก่อน
เข้า intro หนูเพิ่งเข้า intro เอง โจร อืมน่ารักคุยกัน
ไอ้หมูไอ้หมูครับ
อืม
จะเล่นไปไหนไม่รู้แต่ผมเล่น
อ๋อหนูยังไม่ถึงไหนหนูเพิ่งเข้า intro เอง
เฮ้ยทำไมเครื่องเอิร์ธจอมันสวยยังวะ
จอเกม
เออมันจะปรับโหมดถูกไหมเนี่ย
อือหือ อือหือ จะเอ๋ เดโบวะเนี่ย นึกว่ากำลังเล่นเดโบอยู่โห งาแกะ โนวิดเฉยเลย กำลังฝันกลางวันอยู่ว่าได้ไปผจญภัยนะฮะแล้วเราก็กำลังจะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ <laughs> เป็นโนวิดอีกครั้ง อือหือ โอ้ นี่แหละและนาล็อกรูปใหม่ อือหือ ขอบคุณมากครับ เปิดตัวได้อย่างงดงามนะ อินดีดไปเลย อืม อืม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 โอ้โหหลายอย่างมาก
อ้วกกินเข้าไปก่อน
อย่าเพิ่งอ้วกอ๋อมันกินแล้วมันอ้วกเลยเหรอ
เมื่อกี้มันกินแล้วมันก็ เออแต่มันก็กลืนกลับเข้าไปได้เก่งมากพี่ไก่
<laughs> เหมือนเริ่มรู้แล้วอะ แต่แบบทำไม
อ้วกหนังยางด้วย
เออ เออถ้าเกิดว่าพี่ไม่เนี่ยมันก็จะไปเข้าไปแง้มแง้มยางอะ พี่ไม่เอาทิชชู่เก็บเข้าไว้อะ อื้อหือเฮ้ยได้บิวิงว่ะเฮ้ยมีบิวิงด้วย โอเคจ้าดึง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  ไม่ใช่หมูเด้งนะเป็นจะลิงเด้ง ดึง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  โห ทำไมตัวคนเดินเนี่ย สไลด์หน้ามาเลยนะ จะเดินย่างอือชน เอ็น พี ซี ทุกตัวที่มี อ๋อเป็นกลางคืนด้วยอ่ะพี่ ถ้าเล่นตอนเช้ามันจะเป็นตอนเช้าเหรอหรือไง
น่าจะใช่นะ
เออ ก็ดีนะ เวลา in real time
reset ทุกตีห้า
reset อะไรเอ่ย
กัน
อืม quest quest
คือเกมเนี้ยในหนึ่งวันอะถ้าหนูกดที่หน้าโปรไฟล์ของตัวเองดูอะ
อืม
ในหนึ่งวันเนี่ยมันจะมีสองอย่างที่ limit time เอาไว้อย่างแรกก็คือเราจะตีมอนได้ตามจำนวนตัวตามที่มันบอก
อืม
ดังนั้นอะสิ่งที่เราควรทำอะเราจะต้องควรจะไปตีมอนที่สูงกว่าเราประมาณสามสิบเลเวลเพื่อให้เลเวลขึ้นไว
อืม
อ่าซึ่งมันก็จะมีไกด์บอกเลยว่ามอนพวกนั้นคืออะไร
อือหือ
อ่าแล้วก็อย่างที่สองก็คือด้านล่างอ่ะมันจะมีแถบเวลาอยู่ที่บอกว่าเหลือวันหนึ่งกี่นาทีอ่ะนั่นคือเวลาลงดัน
อืม อืม
ซึ่งการลงดันครั้งหนึ่งอ่ะสมมุติว่าใช้ค่าสามสิบหน่วยหรือหกสิบหน่วยอะไรอย่างเงี้ยลงดันครั้งนึงจะให้เลเวลเยอะมาก
อืม
แล้วก็ให้ item ดีด้วย
อืม แล้วคนนี้เขาใส่ขาวด้วยว่ะแล้วนี่คือ
เออ แต่จะสะสมได้ max สุดคือหกร้อย
หกร้อย อันนี้คือให้เปลี่ยนอาชีพได้เลยใช่ไหม
อืมก็เราก็เลือกเอาหรือว่าจะลองจะลอง try มันก่อนก็ได้
อ๋อเหรอเอาลองโจรสิ เมื่อก่อนเราเป็นโจรนะ ตอนนี้เราก็ต้องเป็นโจรก่อน ต้องเป็นโจรมาก่อนที่จะเป็นแอร์นะโอเค น่ารักอ่ะ เออ
อะไรนะครับ
ภาพ loading เมื่อกี้ อืม ชุดเนี่ยแหละชุด
นี่มันให้ลองอะไรให้ลองโจรเหรอ
อืม หนูลองเลือกโจรเอ้ยมีปลอกคอหมาด้วย <laughs> ใส่ปลอกคอหมา หมามูปลอกคอเมื่อกี้ มีกลมๆมาแล้วตัวดูดิเอ้ยน่ารักนะ เอ้ยน่ารักแฮะ
มันก็ท่าเดิมๆซึ่งโจรมันก็ใช้แค่
อืม
double attack อยู่แล้วอะมีอะไรให้ลองอะโจร
อืม
ซึ่งท่าพวกนั้นเราไม่ได้ใช้จริงไอไอสองท่าที่มันให้มา
สองท่าที่ให้มา
อืมแต่มีเอเวอร์นอมอ่ะได้ใช้ไอท่าที่เป็นอะไรวะเคลือบอาวุธพิษอ่ะ
อืม นี่
ไอ stat ไอตัวเวลาที่ขึ้นอยู่ใต้รูปโปรไฟล์อ่ะไม่ต้องใช้จนหมดก็ได้มันสะสมได้ถึงหกร้อยแต่ไอแถบด้านบนอ่ะเราควรจะไปตั้ง auto เก็บมอนจนหมด
อ่ะฮะ
ซึ่งเกมเนี้ยถ้าจะออฟไลน์ตีออฟไลน์อ่ะเราต้อง active ticket ใบหนึ่งก่อนที่เราจะได้จาก
อืม
pass อ่ะเออแต่มันจะแจกฟรีทุกเดือนเราก็ต้องไป
อืม
active มันก่อน
อ่า
ถึงจะฟาร์มออฟไลน์ได้
โอเค
ฟาร์มออฟไลน์ก็คือเอาตัวไปตั้งไว้ในมอนที่เราต้องการจะตีอ่ะ
อ่าฮะ มีอาชีพเสริม
เอ๊ะแต่จริงๆถ้ามันไม่ใช้มันจะรีคืนให้มาเป็นอีกเลเวลแต่ว่ามันจะได้น้อยหน่อย
อ๋อ นี่คือ Crusader Paladin อ๋อมันมี
มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เราไม่ควรเชื่อเกมนะเกมมันจะแนะนำทุกอย่าง แต่ว่ามันจะมีอยู่ประมาณสองอย่างที่ไม่ควรเชื่อเกม หนึ่งคืออ่า stat
อืม
สองคือ skill ที่มันแนะนำให้อัพแล้วก็สามก็คือ อ่า monster ที่แนะนำว่าควรไปตีอย่าไปเชื่อมันว่าเราควรตีตัวที่สูงกว่าเราสามสิบเลเวล
อ๋อ โอเค Become
อืมเอิร์ธของเอิร์ธอะอัพ INT Dex นะ INT กับ Dex ตีคู่กันไป
งั้นหนูเป็นโจร
อัพ Dex จะไล่เร็วอัพ INT จะตีแรง
หนูเป็นโจรไปก่อนนะ
เออ
อัพเด็กจะตีเร็ว เฮ้ย
ไม่ไม่อัพ
อัพ
AGI
อัพ AGI หนูก็จะไปเล่น
ก็ถ้าเล่นคีอ่ะก็ก็อัพเหมือนคีปกติเลย
โอเค อัพเหมือนแอดคลิปปกตินะ โอเค
เออลักสามสิบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
จริงๆอาจจะใส่เยอะกว่านั้นก็ได้ถ้าจะ พี วี พี อ่ะเพราะเกมนี้มันมีต้านคีด้วยนะ
อ๋อ
คี resist
เคเคเคดีเลย
นะคะ
เอาตามนี้ไปก่อน
เออ ก็ทำ ดีคะ
แล้วแต่เนี่ย
风会告诉你答案。
อ๋อโอเค มาชุดสีม่วง
ไล่ทำ quest ในแต่ละเมืองให้หมดก่อนก็ได้
อ๋อเหรอแล้วค่อยเปลี่ยนอาชีพเหรอ
有话就说。
เปลี่ยนอาชีพก่อน
เอาก็ก็กำลังมาเปลี่ยนอาชีพเนี่ย
风会告诉你答案。
Darkness is my sanctuary sanctuary ไอ้นี่ F speed
วิสาดอะเอิร์ธเขาจะชอบเล่นเขามักจะไปทางสายไฟกันถ้าเอาสายที่ safe ที่สุดนะ
哦，你居然还活着！
อืมพี่พี่เอิร์ธเอะก็ไฟบอลใส่ไฟบอลใส่
มันจะเป็นอะไรนะไฟโบไฟไฟโบไฟไฟบอลจริงไม่ค่อยใช้หรอก
นั่นช่วงนั้น เออมีไฟโบ ไฟบอลไม่ค่อยได้ใช้เหรอ มันขยายนะ
คือช่วงแรกอ่ะมัน
有话就说。
อ๋อเออ
จะมีเวลาไล่ที่เยอะเว้ยแต่ว่าพอท้ายๆเกมอ่ะเราจะสามารถไล่เวทที่ใหญ่ที่สุดได้โดยไม่ต้องใช้เวลาไล่
อืม
ไล่ไล่หลอด
โอ้อีหยังเนี่ย นี่ห้องเปลี่ยนแอดเหรอ ฮะ ไอ้หนู ตีออโต้ นี่แน่ต่อยนน นี่แน่ เอ้า ไอ้ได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 ้ นี่แน่ อยากให้มันเป็นปุ่มกดแบบโค้งงอจังเลยอะ มันหมายถึงแบบ วะ ไม่ใช่เรียงตามหนึ่งสองสามสี่อะไรแบบเนี้ย อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ อ่ะ โอเค ไปในต่อนะ อ๋อ โอ้ เปิดมันเลย ขนมหมดแล้วอ่ะ อยากกินขนมอ่ะ สวัสดีจ้ากลับมาแล้วจ้า
ตอนนี้มีตังค์ถึงหกแสนกันยัง
หนูยังไม่ได้เข้ากระเป๋าตังค์ดูเลย
ลองกดดูตังค์ดิ
ว่าทำไมชุดไน
มีถึงหกแสนกันยัง
ท์เท่จังเลยอะ
ลองกดดูตังค์หน่อยมีถึง หกแสนสี่ ไหม
นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แปดห้าสี่ห้าหนึ่ง
แปดแสนเนาะ โอเคงั้นมาซื้อของชิ้นนี้ก่อน ปะ
ว้าหนูกลายเป็นโอ้โหเสียง ทำดีทำดีทำดี โอเคจ้าเป็นตีฟอยู่นะจ๊ะ เป็นจงน้อยแล้วเป็นจงน้อยแล้วขอบคุณมากจ้า เอาละบีวิง ปับ โคตรเท่
มีเปล่าวะ
อันนี้ skin
เออ Limitation Limited Skin
ต้องซื้อเหรอไม่
โอเค
จำเป็นไหม
ไม่จำเป็นแต่ถ้ามีแล้วจะช่วยให้ทุกอย่างง่ายขึ้นประมาณหนึ่ง
หนูมีตังหมื่นแปดเอง
ก็คือ
มันคือถูกใช่ไหม มันคือถูกอันหนึ่งศูนย์ใช่
จริง คือมันอะไม่เรียกตัวเองว่าเป็น skin แต่ว่า จริงๆแล้วมันคือ item บวกความเก่งมันจะบวก attack สาม
<laughs> เห็นด้วยบวกหนึ่ง
แล้วมันก็บวกอ่าคูณ เอ็กซ์ พี ให้ด้วย
<laughs>
เออ แล้วมันราคาถูก อืม มุนไปที่ตรงแม่ตรงถ้าหนูมีตังค์ถึงเจ็ดแสนยัง
ยังหนูมีหลักหมื่นเองพี่
ไปเคลมรางวัลดิในในกรอบสีแดงตรงพาร์ทอ่ะ หนูจะได้หนูน่าจะได้เจ็ดแสนเลยนะ
เหรอกรอบสีแดงไหนอะ
แต่ว่าในอนาคตมันอาจจะมี item ที่ อ๋อเปลี่ยนอาชีพไปก่อน
时刻保持在冒险中要学会。
หิวอ่ะอุ้ยได้ของมาด้วย จะสั่งหนมไหมหนมนะหนมนะ กินหนมอะไรกันไหม
นี่
หิวหนมอ่ะ
โอ้ยกูเดินมาตั้งนาน ตัวเนี้ย
อืม
ตัวเนี้ย Shop Appearance คือในภาษาอังกฤษของเอิร์ธมันจะเรียก skin แต่จริงๆแล้วมันคือการขายไอเทม limited time
อืมเออหนูเปิดภาษาไทยดูดีกว่า
ไอเทม limited time เนี่ยเป็นไอเทมที่ดีมาก
อืม
late game หลายๆชิ้นเขาก็ใช้กัน ซึ่งเราก็จะต้องดูว่าอันไหนมัน work แต่เท่าที่พี่ดูเนี่ย ถ้าให้พี่วิเคราะห์ให้นะไอ้หนังสือบินอันเนี้ย work เพราะมันราคาถูกแล้วก็ให้
อืม
job ให้ job อี เอ็กซ์ พี ห้า แล้วก็
อื
Attack เปอร์เซ็นต์ด้วย
ม อืม
ซึ่งที่ในที่พี่เล่นเวอร์ชัน closed beta มา
อืม
ของหนูอาจจะมีบางชิ้นที่ดีกว่านี้แต่ว่ามันก็แพงกว่าเยอะ ซึ่งไอเทมชิ้นเนี้ยอยู่ได้ยาวและอยู่ได้ทุกอาชีพ
อืม
อืมก็เลยแนะนำให้ซื้อ
โอเค อ่ะแล้วมันเปลี่ยนอันนี้ตรงไหนอ่ะ เปลี่ยนภาษา
นี่ป่ะวะ อันนี้เสียงมีเสียงแจ็คกับเสียงญี่ปุ่น
เสียงเจ๊ก
แต่เกมเนี้ยโค้ดแม่งเยอะ
อ๋อนี่ไงเจอละ ภาษาไทย เอารีใหม่หมดเลยกำ เอาโถ อ่า